บริษัทปตท.จังหวัดสงขลานะคะเขาก็มีการนำสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
ไปดูงานนะคะในชุมชนบ้านถ้ำผึ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวจากปตท.ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายนที่ผ่านมานะคะ บริษัทปตท.จังหวัดสงขลาเขาก็ได้มีการนำสื่อมวลชนจากจังหวัดสงขลาค่ะ เดินทางไปศึกษาดูงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ณ พื้นที่ชุมชนบ้านถ้ำผึ้งหมู่ที่ 5 ตำบลต้นยวน อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวเมื่อปี 2547 ด้วยผลงานที่โดดเด่นก็คือกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่มีชาวบ้านในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างเข้มแข็งค่ะ โดยบ้านถ้ำผึ้งนะคะ เขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในปี 2547 ด้วยผลงานที่โดดเด่นก็คือกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบลูกโซ่ ที่นำสมาชิกชุมชนนะคะ ให้มามีส่วนร่วม โดยการส่งต่องานเป็นทอดๆ ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน งานบริการด้านที่พัก การทำอาหารจากพืชท้องถิ่น แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของการอนุรักษ์ป่า แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นอัตลักษณ์มากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องที่มาของชื่อบ้านถ้ำผึ้งค่ะ เขาบอกว่ามาจากชื่อของภูเขาลูกหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ มีถ้ำอยู่ภายใน แล้วก็ในถ้ำนั้นเนี่ยก็จะมีผึ้งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ชาวบ้านเขาก็มีการอนุรักษ์ไว้ แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านด้วย ส่วนสภาพทั่วไปนะคะของชุมชนบ้านถ้ำผึ้ง พื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะที่มีป่าดิบชื้นอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะประกอบอาชีพการเกษตร การทำสวนยางพารา สวนกาแฟรวมไปถึงสวนผลไม้นะคะ แล้วก็ด้วยความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้แหละ ก็ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ อาทิเรื่องของบ่อน้ำดันทรายดูดค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของบ้านถ้ำผึ้งนะคะ สภาพทั่วไปของบ่อเนี่ยเป็นบึงน้ำใสค่ะพี่เก๋อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นนะคะ บึงก็จะมีความลึกประมาณ 1.2 เมตรด้วยกัน กว้างประมาณ 20 เมตร ก้นบึงเนี่ยนะคะจะมีแรงดันจากใต้น้ำค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นแรงดันที่มันดันมาจากใต้ผิวดินตามแนวหินคลองมะรุ่ยนะคะทำให้ทรายที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยถูกดันขึ้นมาตลอดเวลา หากมีการ แรงสั่นสะเทือนนะคะ แรงดันน้ำก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีก 2 จุดในบึงเดียวกันก็จะมีลักษณะที่เป็นทรายดูด เขาบอกว่าถ้าเกิดเอามือเนี่ยไปอุ้มทรายขึ้นมา ก็จะมีเหมือนกระแสไฟฟ้าช็อตที่มือนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งชื่อของบ่อน้ำดันทรายดูดเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อกันไปแล้ว เมื่อปี
ค่ะ
2547 นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นบ่อน้ำพุเย็นค่ะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่ตั้งตามสภาพของพื้นที่ แล้วก็ทราบว่าเป็นบ่อน้ำพุเย็นแห่งเดียวของประเทศไทยด้วย
ค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนชื่อในครั้งนั้นนะคะ ก็เกิดขึ้นจากการที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรบึงน้ำดันทรายดูดค่ะ และท่านบอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้หรือว่าบึงน้ำแห่งนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย ถือเป็นบ่อน้ำพุเย็นแห่งเดียว
ค่ะ
และก็แห่งแรกของประเทศไทยด้วยปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้นะคะมีความเข้มแข็งอย่างมาก และบอกว่าสามารถที่จะดำเนินการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยตัวเองได้ จนมีความพร้อมในการที่จะดำเนินกิจกรรมทางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ภายใต้การอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว และรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือว่า Thailand Tourism Award แล้วก็มีรางวัลชุมชนดีเด่นด้านการท่องเที่ยวตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
สำหรับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ได้มีของดีแค่นี้คุณผู้ชมคะที่ทีมงานบริษัทปตท.พาเราเข้าไป
ค่ะ
เดี๋ยววันต่อๆไปค่ะ
อืม
เราจะนำเสนอประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจสำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่มีความน่าสนใจสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่นี่ยังมีอีกหลากหลายจุดทีเดียวค่ะ ก็ถือเป็นอีกมุมดีๆสำหรับรางวัลลูกโลกสีเขียวที่เกิดขึ้นที่นั่นและบอกว่ากลายเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่น
ค่ะ
ๆ ที่อยากจะได้รางวัลลูกโลกสีเขียวบ้าง
อา
บางทีทำดีอยู่แล้ว แค่ยังไม่ได้เปิดตัวแค่นั้นเอง ก็เลยเป็นการไปสร้างแรงบันดาลให้เขานะคะว่าแรงบันดาลใจที่เขาเห็นเนี่ยอาจจะทำให้ชุมชนของเขาเนี่ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวบ้างก็เป็นได้
อืม
ตอนนี้รางวัลนี้เนี่ยจัดขึ้นโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรางวัลที่เปิดกว้างค่ะ รับหลากหลายสาขาเลยนะคะ เป็นการจัดขึ้นเพื่อที่จะให้กำลังใจกับผู้ที่อนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็พลังงาน
อืม
รวมไปถึงชุมชนที่เข้มแข็งด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ได้พึ่งพิงเรื่องของหน่วยงานด้านนอกที่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้ติดตามกันอีก เดี๋ยวติดตามในรายการ What Sale ของเราเนี่ยแหละค่ะ